เดี๋ยวต้มให้สุกสักพักเราสิเอาผักติ้วใส่นะคะ แกงเห็ดเผาะ
หมกไข่ปลา
ถ้วยหนึ่ง อันนี้หมกไข่ปลาค่ะ
ไข่ปลาล้วนๆเลยค่ะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะหนังเอ้ยเห็ดแม่นบ่
อืม มันก็ฝ่ายมันกันแบบ อืมผัก
เออนะพี่ฝ้าย แกงเห็ดพอดีซดได้
อยากกิน ปลาแซลมอน
อยากกินปลาแซลมอน